เอาละครับผมมาแล้วฮะทุกผู้ชมครับ Lucky Draw ใหม่ของปืน GKS นะครับโอ้โหเป็นไงล่ะ สุดเกินครับ แล้วก็ตัวละครใหม่ที่โคตรสวยด้วยฮะทุกคน วันนี้มีเรื่องให้เสียตังค์อีกแล้วโอ้โห เอาละครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ เดอะ เบส นะครับวันนี้มาเจอกันในเกม Call of Duty Mobile แล้วก็มี Lucky Draw เข้ามาใหม่ด้วยนะครับที่มีชื่อว่า Urban Night Door นั่นเองนะครับแล้ววันนี้ก็อย่างที่บอกไปอะครับพอดีว่าเติม CP มาเพื่อที่จะรอ skin แบบอะไรก็ได้ที่มันเป็น Legendary ในซีซั่น2นี้มานะครับผมก็เลยเติม CP ไปโคตรเยอะเลยนะครับก็เลยอยากจะมาเปิดให้ทุกคนดูวันนี้ด้วยโอ้โหเพิ่งเข้ามาวันนี้สดๆร้อนๆเลยเดี๋ยวผมจะเปิดให้ทุกคนดูเลยละกันนะครับแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า Lucky Draw ในนี้เนี่ยมันมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับแล้วที่สำคัญนะครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยทุกคนผมจะได้แบบฝึกเล่นฝึกเล่นไปแล้วก็จะหาเทคนิคดีๆให้ทุกคนนะครับอันนี้ผมก็เข้าใจนะสำหรับใครที่เพิ่งกลับมาเล่นหรือว่าเพิ่งหัดเล่นเกมนี้นะครับรวมถึงใครที่แบบไม่มีเวลาเล่นแล้วไม่มีเวลาศึกษาหาข้อมูลนะครับว่าปืนแบบนี้แต่งอะไรยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะเป็นตัวแทนเองเนี่ยที่จะไปศึกษาแล้วก็มาบอกต่อทุกคนนะครับว่าควรเล่นยังไงแล้วก็ควรแต่งยังไงนะครับแต่ว่าทุกคนอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นข้อแลกเปลี่ยนให้ผมมีกำลังใจในการทำด้วยนะครับทุกคนยังไงก็ขอบคุณมากๆนะครับแล้ววันนี้ก็เช่นเคยครับรายการผมไม่ปล่อยให้ทุกคนแบบไม่ได้เห็นของที่มันแรๆแน่นอนช่องผมนี่ต้องสุดเว้ยเรามาเติมกันต่อครับวันนี้จะเหมาหมดเลยเพราะว่า Lucky Draw วันนี้เนี่ยมีสิ่งที่ผมอยากได้โคตรเยอะครับอันนี้ผมบอกได้เลยว่าเยอะมากครับแต่ว่ามีแค่อย่างเดียวที่ผมไม่อยากได้ก็คือกระเป๋าครับผมทุกคน และวันนี้เนี่ยเสียงก็อู้ๆอีกแล้วนะครับต้องขออภัยทุกคนเนี่ยตื่นสายอีกแล้ววันนี้ อย่างแรกนะครับก็เป็น Laser Black ใน skin Vagabond นะครับผมทุกคนและปืน Laser Black เนี่ยอย่างที่บอกไปครับ เป็นสิ่งที่ผมอยากได้หมดเลยครับทุกคนคือทุกคนเห็นไหมว่ามันมีเซตของมันเว้ยเวลาเรารวบรวมเซตเสร็จนะครับเราก็จะได้กรอบรูปมาครับทุกคนดูดิกรอบรูปโคตรเท่ครับแล้วที่สำคัญสำหรับใครที่เป็นมือใหม่แล้วเลเวลตัวละครนะครับยังไม่ถึง150นะครับก็สามารถมารับกรอบรูปนี้แล้วเพิ่ม EXP นักรบที่ได้รับในการโอ้โหพูดซะยากเลยก็เหมือนกับบวก XP ให้กับตัวละครเราอีก 50% นะครับเวลาเราเล่นนะถ้าเราแบบใช้เซตนี้ในการเล่นนะครับก็มีปืน Laser Black แล้วก็ปืน.50 ป่ะแล้วก็ Trip Mine นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่ามันยังไงนะครับผมแต่ว่ายังไม่อยากมองข้ามเลยทุกคนดู skin ดิคือลวดลายมันโคตรเท่ครับเท่ตรงที่ว่ามันมีแบบพลังงานไหลอยู่ในตัวปืนเนี่ยและที่สำคัญมันเหมือนกับเป็นปืนยุคแห่งพระเจ้าอ่ะมีสีทองแบบดองทองเทาอะไรอย่างเงี้ย ผมคิดไปเองหรือเปล่าดูหนังเยอะเกินก็ประมาณนี้แหละทุกคนคือมันสวยมากนะครับแล้วก็ปืน S36 ครับผมใน skin เซตเดียวกันเลยแต่ว่าอันนี้มันไม่อยู่ในเซตนะครับ S36 ครับต่อไป Trip Mine นะครับ Trip Mine ก็อยู่ในเซตนะครับผมทุกคนแล้วดูดิ <laughs> อย่างเท่เลยแล้วก็.50 ครับอันนี้เป็นกระบอกที่3นะครับที่อยู่ในเซตนะครับทุกคนคือแต่ละกระบอกอะคือมันเท่จริงๆครับทุกคนดูดิมันเท่มากนะทำไมผมชอบผมก็ไม่รู้เหมือนกันและต่อไปก็กระเป๋าครับผมรู้สึกว่า Lucky Draw อันเนี้ยมีแค่กระเป๋าอันเดียวอะที่ผมรู้สึกว่ามันธรรมดามากครับ <laughs> มันธรรมดาจริงแล้วก็ SMRS ครับหรือ RPG นั่นเองทุกคนอันนี้ก็ถือว่าเท่อยู่แต่ไม่ได้อยู่ในเซตนะครับอยากได้อยู่อยากได้แล้วก็ charm นะครับผมที่อยู่ในระดับ Legendary เลยนะครับทุกคนคือมันเป็นรูปแบบหมีอารมณ์เสียป่ะ <laughs> แต่อันนี้แหละเท่มากครับทุกคนดูดีๆคือ calling card line อันนี้เนี่ยมันดูเท่มากตรงที่ว่าสายฟ้าเนี่ยมันแบบออกไปจากกรอบโคตรเยอะครับดูดิเห็นว่าปชูโอ้โหถ้าไปใช้จริงผมไม่รู้ว่ามันจะเป็นแบบนี้หรือเปล่านะครับแต่ว่าถ้ามันเป็นแบบนี้จริงๆเนี่ยผมรู้สึกว่ามันแบบอลังการงานสร้างกว่าอันอื่นเยอะมากเลยครับทุกคนแล้วดูดิในกรอบรูปก็มีตัวละครผู้หญิงนะครับตัวใหม่แล้วก็ปืนนะครับที่อยู่ข้างในอ่ะมันเป็นปืนในเซตอะไรไม่รู้อ่ะ <laughs> คือใน Lucky Draw เนี่ยคือรวมกันหมดเลยอ่ะ เกินไปแล้วนี่ครับผมตัวละคร Orban Tracker นะครับใน skin Exil นะครับผมคือตัวละครตัวนี้คือมันน่ารักมากครับแล้วทุกคนดูใกล้ๆที่หน้าดิคือมันเหมือนคนจริงมากเว้ยคืออย่างน่ารักอะครับใครที่แบบเป็นผู้หญิงผมคิดว่าน่าจะชอบตัวละครตัวนี้มากๆนะครับและสุดท้ายครับผม มาเลยครับ GKS เดี๋ยวนะ skin อะไรนะอ๋อ skin Wonder ครับเกินไปเดี๋ยวผมก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะอัพเกรดไปตามไอ้นี่ปะ combo อะแบบสมมุติว่า kill ไป1ตัว2ตัวอะไรเงี้ยอ๋อน่าจะไม่มีอะผมแล้วใครมา add เพื่อนวันนี้น่าจะไม่มีนะครับมันน่าจะเป็นไฟฟ้าแบบนี้ตั้งแต่เรายังไม่ได้ยิงใครเลยนะครับป่ะเดี๋ยวเราไปเปิดกันเลยดีกว่าครับทุกคนกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วย ไป30 CP let's go จืบ ขั้นแรกก็30 CP ฮะ <laughs> เหมือนรู้อ่ะสิ่งที่ไม่อยากได้ที่สุดก็กลับได้มาเฉยโอเค60 CP ครับจริงๆผมก็กะเหมาอยู่แล้วแหละ โอเค SMRS ครับ ถ้าออกล่างๆแบบนี้เนี่ยมันจะได้ปืนนะทุกคนมันจะได้ปืนเร็วนะ โอเคเซตแรกมาแล้วครับ GKS ไม่ใช่.50 GSK ไปต่อไปก็190 CP ครับเรื่อยๆครับเราจะไม่เสียเวลา เราจะมารีวิวครับโอเคได้เสร็จแล้วครับทริปใหม่ต่อไปก็320นะครับจากตอนแรกผมมี CP อยู่ 15,000 นะครับโอ้โห โอเคได้ charm ครับของ Legendary อย่างแรกต่อไปก็650 CP ครับรู้สึกว่าทำไมมันเสียเยอะวะเนี่ย โอเค S36 ครับมาเรียบร้อย ต่อไปก็ 1,000 CP ครับตอนนี้ CP ผมเสียไป 2,000 CP แล้วนะครับโหยังไม่ได้ปืนเลยอะ <laughs> น่าจะต้องเหมาอีกเช่นเคยครับตอนนี้เหลืออยู่3ชิ้นนะครับผมไป 1,400 CP ครับ ไม่กลัว นี่ไงล่ะฮะตาม step ครับผม <laughs> ตาม step เฉยโอเคต่อไปก็ 2,700 CP ครับ 2,700 CP โอ้โห โอ้โหน่ารักจริงว่ะทุกคน น่ารักเลยอ่ะ ต่อไปก็รอบสุดท้ายนะครับ 3,500 CP โอ้ my god เยอะเหมือนกันนะ CP เสียไปเกือบหมื่นนะครับ 9,000 CP โอเค มาเลยครับผม โอ้โห เกินไป โอ้ พลังงานจากสายฟ้ามันล้นหลามเหลือเกิน มาเลยครับผม GKS Wonder ครับโหเกินไป สวยจัด โอเค lucky draw เสร็จสมบูรณ์ เดี๋ยวผมจะขอไปใส่ calling card ก่อนละกันเนี่ยทุกคนใส่ calling card ผมอยากรู้ว่ามันจะไอ้นี่หรือเปล่า มันจะมีสะเก็ดออกมาไหมโอเคใส่ไปเรียบร้อยครับ ไหนดูดิ อ๋อ ตรงนี้ไม่เห็นว่ะ โอเค ต่อไปก็ใส่เป็นกรอบครับ เฮ้ย มันต้องไปรับในกล่องข้อความนี่ โอเค อันนี้เลยครับทุกคน ได้กรอบรูปอันนี้มาเรียบร้อยครับ โห ดูแล้วแบบ rare จัดอยู่นะ ใส่ไปเลยละกันครับ ของใหม่ยังไงก็ดีกว่าครับ <laughs> นี่ครับผมตัวละคร Orban Tracker ครับ แล้ว skin ก็จะเป็น skin ตัวนี้เลยปับเรียบร้อย แต่จริงๆ skin อื่นก็น่ารักจริงๆนะ สุดท้ายก็เป็นปืนครับผมทุกคน คือจริงๆแล้วผมก็ฝึกเล่นปืน GKS มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ จนเลเวลมันเต็มนะ แล้ววันนี้เนี่ยผมจะแบบจริงจังมารีวิวให้ทุกคนเลยละกัน แต่ว่าก่อนอื่น rank ผมเนี่ยยังไม่ถึง Legend นะครับเพราะว่ายังไม่ค่อยได้ขึ้นเลยนะตอนนี้ แล้วของแต่งเนี่ยผมก็แต่งประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็ลอง cap ไปแล้วก็ไปแต่งตามได้นะครับ และตอนนี้ผมก็จะ cap เหมือนกันเพราะว่าผมต้องเปลี่ยน skin แล้วของแต่งมันจะเปลี่ยนไปครับ เอาละครับ เราไปลุยกันเลยดีกว่าครับทุกคนเดี๋ยวผมจะไปเล่นใน multiplayer แบบใน rank ละกันนะครับเอาจริงจังเลย 20 kill ขึ้นแน่นอนนะครับไปลุยกันเลยดีกว่าครับ
เฮ้ยเพื่อน พอดีอยากเติมเกมเปย์สาวอ่ะ มีร้านดีๆแนะนำไหมอ่ะ นี่ไงล่ะ Over Top Up ร้านเติมเกมชั้นนำ สะดวกรวดเร็ว ปลอดภัย เพียงแค่ 3 ขั้นตอนง่ายๆ 1. เลือกแพ็ค 2. โอนเงิน 3. ส่ง ID ให้ทางร้านเติม
เฮ้ยทำไมมันง่ายจังเลยอ่ะ
ใช่ไหมล่ะ เพียงเท่านี้ก็รอ CP เด้งเข้าตัวได้เลย หากใครสนใจคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ
ก็มาเลยครับ โอเค let's go dude ตอนนี้ก็มาเล่นเป็นdomination เนี่ย เออ ไม่ใช่ team deathmatch ดิ โอเคโห อย่างสวยครับทุกคน สวยจริง skin นี้คือแบบผมเป็นคนที่ชอบลวดลายที่มันเป็นสายฟ้าด้วยอ่ะ แล้ว ทิปไม้ก็เท่อ๋อ โอเคไปครับ ขอจริงจังหน่อยแล้วกัน เอ้ยโอ้โหมาแบบนี้ เอ้ย โอ้โห เฮ้ย โอ้โห เล่นแบบนี้ <laughs> โอ้โห แต่ช่วงนี้นี่คือใน rank ก็ตึงแน่นอนครับ ช่วงนี้ตึงจัดเลย เพราะว่า คนเขาก็อยากจะขึ้น rank กันอ่ะเออโอ้โห เอาวะ ICR 1ก็แรงเหมือนกันนะเนี่ย แต่ยังไงก็ สู้ ปืนกระบอกนี้ไม่ได้ ใจเย็นนะเพื่อนใจเย็น
Changing mag. Cover me.
โอ้คือมันสวยมากครับทุกคน skin ปืนนี้คือ ผมชอบเลยอ่ะ แต่จากที่ผมแต่งปืนกระบอกนี้นะที่ผมแต่งมานี้เนี่ยมันก็จะดูทรงเป็นปืนที่ค่อนข้างที่จะยิงในระยะไกลได้ดีนะครับแต่ข้อเสียก็อยู่ตรงที่ว่าแรงดีดมันก็มีนิดนึงนะครับทุกคนก็ควรที่จะ ระวังนิดนึงนะครับ แต่บอกเลยว่าเน้นๆครับแรงมากครับเพราะว่าเราแลกมากับเรื่องของระยะ damage แล้วก็ ความแม่นยำเมื่อเล็งยิงครับซึ่งไม่ทำให้เวลาเรายิงในระยะไกลเนี่ยมันจะ นี่ครับมันจะแบบเขาเรียกว่าโดนตัวโดนเป้าได้ง่ายกว่าแล้วก็ damage ระยะไกลแรงกว่าครับอันนี้ก็เป็นข้อดีที่ผมแต่งมานะแต่ เดี๋ยว <laughs> ยิงอะไรวะเนี่ยแต่ว่าถ้าเราแต่งเป็นจำพวก เฮ้ย โอเคแต่ถ้าเราแต่งเป็นจำพวกซูมเร็วแล้วก็ควบคุมแรงดีดแนวตั้งแนวนอนอะไรแบบนี้เนาะมันก็จะ ตายยังไงวะเนี่ย มันก็จะแบบเขาเรียกว่ายังไงดีอะคือข้อเสียก็ตรงที่ว่าช่วงนี้ ปืน Man-O-War มันมาไงแล้วเวลาถ้าเราไปเล่นกับระยะไกลสู้กับเขาเนี่ยก็จะลำบากนิดนึงนะครับดูดิผมแต่งแบบนี้คือโอเคมากนะครับยิงในระยะไกลเนี่ย ไม่มาวะ หลก <laughs> อย่าห้าไว้น้อง อุ้ยเยอะเกินอุ้ยเพื่อนไป <laughs> ระเบิด What the hell ยิงแต่รู้ไปดิโอ้กระสุนเหลือ8 นัด8 นัดสุดท้ายเผยฆ่าใครได้ปะเนี่ย โอ้โหเรียบร้อยครับฆ่าตัวตายฮะจังหวะนี้โชว์ RPG ไป1 ดอก <laughs> 11 คิวแล้วครับผมโอเคได้อยู่ เฮ้ยดีมากเลยครับปืนกระบอกนี้ แอบบัฟมาแน่นอนเลยอะ
Changing mag. Enemy in sight.
เฮ้ย ผมจะไม่ใช้เขาเรียกว่า score streak เลยนะครับ มันอยู่ข้างล่างว่ะ อย่าแอบดิครับ2 คิวไปดิโอ้โห เอา77เฮ้ยมีว่ะ โอ้โห มันสไลด์มาแล้วมันกลับไปได้ไงวะเนี่ย <laughs> จบเริ่ม โอ้ยมันอยู่หลังรถว่ะทุกคนยิงยากหน่อยนะครับถ้าพูดถึงเรื่องเป้าเนี่ยก็อาจจะมีข้อเสียตรงที่เป้านิดหน่อยนะมันอาจจะดูเล็งในระยะไกลยากนะครับถ้าเป็นเป้ารูปแบบอย่างนี้เนาะ โอเค อ๋อ สายมา15 คิวครับ20น่าจะถึงไงขอสัก20มาให้คนดูแบบสะใจหน่อยว่าเล่นปืนกระบอกนี้ skin แบบ Thunderball เอาไม่ใช่ โอเคสวยเพื่อน จึ๊บ อยู่ข้างบนว่ะ เสียวๆเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ย นี่อะไรระยะไกลหรอ <laughs> สุดมากเลยทุกคนโอ้โหแม่งโคตรสุดอะ ยิงได้ดีมากเลยอะระยะไกลอะ แรงบอกเฮ้ย SMG กลับมาแล้วว่ะทุกคน is come back ข้างบนเฮ้ย โอ้ยเสียว่ะ 16 คิว ทันป่าวะเนี่ย โหแต่ว่าก็ตึงเหมือนกันนะครับในแรงตอนนี้รู้สึกว่าเขาก็ฝีมือดีกันหมดเลยนะ Operator Skill ผมก็ไม่ใช้นะครับทุกคน พยายามจะเล่นแบบใช้ปืนเลยอะ ปืนเลยอะ ปืนมันเลยอะ เวลาตายนี่โคตรสะใจเลยอะ มันจะเป็นลูกบากนะครับเหมือนรูบิกอะแล้วมันจะแตกเป็นสายฟ้าอะไรแบบนี้ อีก2คิวข้างบน มาดิ19คิวเลยครับขออีกตัวเดียวขออีกตัวเดียว ขออีกตัวเดียว โอ้โหไม่ทัน19คิวครับโอ้โหเบอร์2ข้างล่างเรานี่ก็สุดยอดเหมือนกันนะครับไปเดี๋ยวเราไปลุยกันต่ออีกตากันเลยดีกว่าครับ โอเคครับทีมเล่นแบบเหมือนเดิมนะครับทุกคนคือการที่ผมจะมารีวิวปืนเนี่ยผมคิดว่าไปเล่นบทอื่นก็มันจะไม่สนุกเอานะครับมาทีมเล่นแมตช์ยิง มันไม่ค่อยมีใครเห็นด้วยดิเฮ้ย อุ้ย เอ้ยเอาว่ะ ICR 1อย่างมา อย่าทำให้หัวร้อนนะอย่าทำให้หัวร้อนนะ ขอร้องเถอะ อย่าทำให้หัวร้อนนะ เชี่ย <laughs> อะไรวะเนี่ย โอ้ ไอ้ไงนัดเดียวไปเลย จ่อยน้องมาผมเริ่มหัวร้อนแล้ว ยิงใครไม่ค่อยตาย ยิงใครไม่ตายแบบนี้ก็ต้องดันดิ โอ้โหอะไรวะเนี่ย โอ้เก็บปืนแล้วด้วยโอ้โหเอาวะ ไม่ไหวแล้วผมไม่ไหวแล้วผมไม่ไหวแล้วเริ่มร้อน ไปทุกคนผมจะจริงจังแล้ว มาดิอย่าห้าวขอร้องอย่าห้าวไม่เอาไม่เอาไม่ชอบ เริ่มไม่ชอบเลยนะเริ่มไม่ชอบเลยนะเริ่มไม่ชอบเลยเริ่มไม่ชอบเลยเนาะโอ้โหยิง3ตัวได้ตัวเดียวว่าแต่เฮล มาเดมาเดมาเด มันต้องเกิดตรงนี้แหละ กดต่ำไปหน่อยนึงครับเมื่อกี้ โอ้ไม่ไหวว่ะไม่ไหวว่ะตอนนี้ไม่ไหวว่ะ ตอนนี้ร้อนว่ะ เกิดใหม่อะ เกิดใหม่อะแต่มีตัวหนึ่ง ไม่โผล่อะ
Cover me. Reloading.
อยู่ไหนเอ่ย โอเคมา วิ่งไปไหนอะ โอ้โห วิ่งไปไหนอะครับวิ่งไปไหนอะครับ นอน โอ้โห มาดิมาดิ
Target in
ได้ยินเสียงนะครับ ยังมี มาดิครับหัวร้อนแล้วนะหัวร้อนแล้วนะ มาดิพลังความโกรธไว้ทุกคนยิงใครไม่ค่อยตายเหรอฮะ ไม่ได้ไก่นะครับไม่ได้ไก่นะครับ อยู่ไหนเอ่ยโอเคได้อยู่ ขวามา อย่าเล่นตัวอย่าเล่นตัว เมื่อกี้ยิงขาเพราะว่าดักมันนอนตอนนี้กระสุนเหลือ8นัดครับทุกคน มาดิครับโอเคไม่เป็นไรกระสุนหมดครับทุกคน <laughs> เอาไอคนเมื่อกี้ก็เก็บปืนไปอีกแล้ว ปืนกระสุนหมดนะน่ะ ได้อยู่ครับทุกคนตอนนี้ก็โอ้โหคิวรัวๆบอกเลยตั้งแต่ผมหัวร้อนนี่แต้มห่าง <laughs> ไกลเลยอะ แต่เพื่อนเราก็ว่ะเก่งเหมือนกันนะ
Enemy in sight.
ผมได้11 คิวเองอะ ไม่ได้ไม่ได้ครับอย่างนี้ต้อง RPG ครับทุกคนมันได้เปรียบมาก อะไรถือระเบิดไฟมาทำไม ถือมาทำไมเพื่อนเอาวิ่งไปไหนโอ้โหบิดใจโลสุดจอ ข้างบนเอ้ย ตายเปล่าวะ ผมจะขึ้นไปหามาทำไมวะเนี่ย โอเค14 คิวเลยครับโอ้โหเก็บปืนผมทุกคนเลยอ่ะโอ้โหทุกคนครับ มาดิโอ้โหเกือบตาย โอ้ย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  เอ้ยได้อยู่เว้ยได้อยู่ได้อยู่ มาดิระยะไกลอ่ะโอ้โห ICR 1สู้ไม่ไหวว่ะทุกคนเอาเรื่องมาระยะไกลนี่ โอเคมาเด้มาเด้ อย่าเห่าโอเคเปล่า อยู่ไหนเอ่ยอยู่ในโบกี้หรือเปล่า
Enemy in sight.
ยิงใครอ่ะไม่ดูตาม้าตาเรืออยู่เนาะอยู่ข้างบนมาทุกคนเอ้ยขวาเข้ามาเฮ้ยข้างบนก็มีโอ้โหยิงใครไม่ทันเลย เดี๋ยวใจเย็นๆซ้ายมือเพื่อน ซ้ายมือออกไปหน้าต่างเอ้ย เกิดใหม่ก็ตายเอ้ยมีตัวหนึ่ง อย่าโอ้ยตัวนี้หลายรอบไป19 คิวโอ้โห โอ้เท่าเดิมเลยทุกคน ทำลายสถิติตัวเองไม่ได้โอ้โหไม่เป็นไรนะครับก็สำหรับใครที่อยากแต่งปืนนี้แบบผมนะครับก็อย่าลืมนะทุกคนลองแต่งดูกันได้แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใน EP หน้าละกันนะครับใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาเด้อบ๊ายบาย